เราจะได้รับกายใหม่ตามที่พระเจ้าทรงสัญญาเมื่อเราจากโลกนี้ไปแล้วก็ไปอยู่ที่เมืองบรมสุขเกษมได้รับกายใหม่ทันทีหรือเปล่าหรือต้องรอจนกว่าที่พระเยซูคริสต์เสด็จกลับมาอีกครั้งหนึ่งหลายคนคงสงสัยว่าเราจะรับกายใหม่เมื่อไรกันแน่ทันทีที่เราเสียชีวิตเราผู้ที่เชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์จะไปอยู่ที่เมืองบรมสุขเกษมอยู่กับพระเจ้าอยู่กับพระเยซูพระเยซูบอกโจรบนไม้กางเขนว่าวันนี้ท่านจะอยู่กับเราในเมืองบรมสุขเกษมแต่ว่ากายใหม่เนี่ยยังไม่เกิดขึ้นคือผู้เชื่อทุกคนเนี่ยเมื่อเชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์แล้วพอเขาจากไปจิตวิญญาณของเขาเนี่ยจะไปอยู่กับพระเจ้าแต่อยู่ในลักษณะเป็นจิตวิญญาณเป็นจิตวิญญาณที่ยังไม่มีร่างกายเพราะว่ากายเขาเนี่ยถูกฝังไว้หรือถูกเผาในโลกนี้หรือถูกฝังในโลกนี้ดังนั้นไปอยู่กับพระเจ้าแบบจิตวิญญาณในฮิบรูบทที่12ข้อ23บอกว่าจิตวิญญาณของผู้ชอบธรรมก็ได้รับความสมบูรณ์แล้วเมื่อจากโลกนี้ไปก็จิตวิญญาณก็พบกับพระเจ้าดังนั้นเมื่อตายไปแล้วเนี่ยจิตวิญญาณอยู่กับพระเจ้าหรืออีกชื่อหนึ่งที่พระเยซูใช้ในลูกาบทที่23ข้อที่43ก็บอกว่าอยู่ที่เมืองบรมสุขเกษมแต่ว่าตอนนั้นยังไม่ได้รับกายใหม่ต้องรอก่อนรอเหตุการณ์สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติก็คือการที่พระเยซูจะเสด็จกลับมาอีกครั้งหนึ่งใน1โครินธ์ในพริบตาเดียวเมื่อเสียงแตรครั้งสุดท้ายดังขึ้นคนตายก็จะเป็นขึ้นมาแล้วก็เราก็ได้รับการเปลี่ยนแปลงใหม่จากกายที่เน่าเปื่อยกลายเป็นกายที่ไม่เน่าเปื่อยเป็นกายใหม่แล้วก็ไม่ตายอีกเลยใน1เทสะโลนิกาบทที่4ข้อที่16 17ก็พูดทำนองนี้เหมือนกันเราที่มีชีวิตอยู่จะถูกรับขึ้นไปพบกับพระเยซูในฟ้าอากาศแล้วก็ได้รับการเปลี่ยนแปลงกายใหม่ดังนั้นสรุปก็คือว่าเมื่อเราตายจิตวิญญาณเราไปอยู่กับพระเจ้าทันทีหรือที่พระเยซูพูดว่าอยู่ที่เมืองบรมสุขเกษมในทันทีแต่ว่ากายใหม่ต้องรอวันที่พระเยซูคริสต์เสด็จกลับมาแล้วเราก็จะได้รับกายใหม่แล้วจิตวิญญาณนั้นอาจจะเข้ามาในกายใหม่นั้นแล้วก็จะเป็นร่างกายที่เหมือนกับพระเยซูตอนพระเยซูเป็นขึ้นมาจากความตายนะเต็มไปด้วยสง่าราศีกินอาหารได้เดินทะลุกำแพงได้อยู่ที่หนึ่งแล้วอีกไปปรากฏอีกที่หนึ่งอย่างรวดเร็วได้อะไรทำนองนี้อีกมากมายเป็นร่างกายที่ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่แก่ไม่เปื่อยไม่เน่ามีความสุขชั่วนิรันดร์และเต็มไปด้วยสง่าราศีของพระเจ้าชั่วนิรันดร์ดังนั้นเราทั้งหลายจึงรอคอยวันนั้นวันที่เราได้รับกายใหม่เมื่อพระเยซูคริสต์เสด็จมาครับ